ราศีพิจิกโชคใหญ่กำลังจะเข้ามา เทวดาให้โชคใหญ่ อำนาจบารมีวาสนา ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งต่างๆที่บังเกิดกับชาวราศีพิจิก รางวัลที่หนึ่งเข้ามา ฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไป72ล้าน127ล้าน อำนาจบารมีวาสนาเงินทองจะเข้ามากองอยู่ข้างหน้าเงินหล่นลงมาจากฟ้าทับตัวท่านท่านจะอึดอัดรับเงินมาเต็มเปี่ยม ช่างมีความสุขอะไรขนาดนั้นฮ่าฮ่าฮ่าเทวดาให้โชคองค์พระเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีพิจิกรวยรวยต่อแต่นี้ไปเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในปีนี้ตั้งแต่ต้นปี เลขเสี่ยงนำโชคเกิดขึ้นในโชคชะตาอาจจะมีข่าวดี อาจจะมีช่วงชะตาที่เล็กๆน้อยๆก็เก็บให้หมดอย่าดูถูกเงินนะครับเงินเล็กเงินน้อยรางวัลที่หนึ่งมรดกเงินล้าน เงินแสนเงินล้านเข้ามาประเดประดังเข้ามารวมไว้ให้เรียบร้อย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาของท่านเป็นดังม้าพยอง ฮึกเหิมอำนาจบารมีก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติครับ คนมีเงินมันก็ต้องฮึกเหิมหน่อยนะต้องไปช้อปปิ้งต้องไปทำนู่นทำผมทำเล็บทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านชายก็รู้สึกฮึกเหิมท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆจัดแจงตามแบบแผนประเพณี นะครับแต่ยังไงผิดไม่ได้อย่าผิดแล้วกัน นะครับคนมีโชคมีลาภผิดเมื่อไหร่ดวงเองร่วง ดิ่งพระสุธาอย่างนั้นเราไม่เอาเราต้องเฮงก็ต้องได้ไปเรื่อยๆนะครับรางวัลที่หนึ่งแล้วรางวัลที่หนึ่งอีกมีนะครับท่านอย่าคิดว่ารางวัลที่หนึ่งจะไม่ออกซ้ำไม่ได้มันต้องเข้าอีกเข้าอีกรวยอีกรวยอีกปังอีกประสบความสำเร็จอีกปังสุดยอด เฮงเฮง นะครับมันต้องแบบนี้นะครับความประสบความสำเร็จความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีพอจะใหญ่หนุนนำ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวย ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิดดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจการไม่อยากคบ บางใครบางคน ก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้นควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แววไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่การพบภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาดการเหน็บแนมการล้อเลียนการเยาะเย้ย สิ่งต่างๆการที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อนอาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเองปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุเพศภัยกับปัญหาต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับมัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆเรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรัก จะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริงชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน ชะตาพัดมาแรง อำนาจบารมีวาสนา เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา หมุนเวียนเปลี่ยนแปรผันไป ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิด รับทรัพย์รวยโชค พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเพียงแค่อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิต ท่านต้องกล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะรวย เราจะต้องรวย เราจะต้องเฮง เราจะต้องปัง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่ง ชะตาพลิกผัน เจริญรุ่งเรือง ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านรู้สึกว่าต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไม่กลัวอะไรแล้ว ความไม่กลัวเป็นสิ่งที่ดี ความฮึกเหิมเพื่อจะต่อสู้กับอุปสรรค สิ่งที่ขวากหนามเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการโดนกลั่นแกล้ง ใส่ร้าย ปรับปรำทำให้ท่านรู้สึกว่าแย่ เรื่องราวเหล่านี้จะได้หมดออกไป ลมก็พัดเข้ามาแล้วก็พัดออกไป พัดชะตาชีวิตเป่าทีเดียวให้ท่านรวย เป่าทีเดียวให้ท่านปัง ไม่นานบารมีปู่ก็ปกปักคุ้มครองรักษากราบไหว้บารมีองค์เทพ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก บอกได้เลยว่ามันจะเลือกโชคชะตามันได้ยาก คนที่เก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถเลือกโชคชะตาได้ แต่ว่าคนที่ตั้งมั่น มีสติอยู่ในทางธรรม ท่านสามารถเลือกโชคชะตาได้ ท่านก็ควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ความเจริญรุ่งเรืองจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ถ้าจัดผิดอาจจะพลาดพลั้งกลายเป็นยาจก เพราะฉะนั้นเลือกชะตาชีวิตปรับปรุงแก้ไขให้ดวงชะตาเปิด มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยง แต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงิน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิด นะครับแต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึงมันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูดเจรจาต่อรองยอมได้ก็ยอมอย่าเพิ่งปะทะประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับแต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ดวงชะตาตกตำแหน่งความจริงใจ อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครไม่จริงใจปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ความจริงใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมาย ดุแรงรวยแรงอำนาจ บุญกุศลต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาของท่านในช่วงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจอสิ่งใดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะเจอใครบางคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับท่านในอดีต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองถูกรางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังดวงดุแรงเกิดขึ้น แต่ว่าใครเข้ามาจริงใจท่านจะดีกับแต่ก็ใครเข้ามาไม่จริงใจท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ คนแบบนี้ไปให้ไกล หลีกหนีปัญหาต่างๆแล้วไปให้ไกลไม่ใช่เรากลัวเขานะครับเราไม่ได้กลัว แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจไม่ดีจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายเอาให้แน่ การประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคนมีดปักตรงกลางใจทำให้ท่านรู้สึกอยากจะเลิกคบกับใครบางคน ช่วงชะตาเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นใครที่ข้องเกี่ยวที่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่ได้อยากที่จะเข้ามาเป็นมิตรกับท่าน ท่านจะประหัตประหารโดยที่ไม่มีความยำเกรง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียเอาจริงเอาจัง คนเกิดวันนี้โดดเด่น แต่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย คนเข้าข้างท่านแทบจะไม่มี และจะเอายังไงล่ะท่านก็ต้องหาพรรคหาพวกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมา ปัญหาต่างๆเข้ามาต้องมีให้แก้ เรื่องให้แก้ก็ต้องจัดการปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตารวยแรงไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาแบบนี้ห้ามแช่งใคร ห้ามพูดถึงใคร อาจจะทำให้ใครเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ตกตำแหน่งเงินหล่นลงจากฟ้า ท่านจะร่ำรวยโดยไม่ทันตั้งตัว เจอแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ควรระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ สิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นควรที่จะระแวดระวัง ทำสิ่งดีๆไว้นะครับ จะหนุนนำดวงชะตาท่าน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนการถ่ายย้ายนะครับ มีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์นะครับ เปลี่ยนมือมาสู่มือท่านนะครับ สมบัติผัดกันชม โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจะได้เจอสิ่งดีๆนะครับผม เรื่องความรักเกิดขึ้นในโชคชะตา เจ็บปวดรวดร้าวเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาสำหรับท่านที่ยังโสด เงินทองไหลมาเทมารวยไม่รู้ตัวนะครับ เกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามานะครับ เป็นเรื่องราวที่ท่านไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาจริงหรือนะครับผม เพราะเรียกว่ารวยไม่รู้ตัวนะครับ ดวงชะตาท่านกำลังจะแปรเปลี่ยนไปครับ ความสุขความเจริญจะบังเกิดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจเงินทอง การเซ็นสัญญากฎหมายร่างกฎหมายต่างๆ ควรที่จะต้องระแวดระวังนะครับ พูดจาพูดคุยระแวดระวังกับคำพูดของท่าน และท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย สุขสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาเปิด ดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางโยกย้าย เพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ เงินทองอย่าใช้มาก จับจ่ายมากเดี๋ยวจะหมดไปนะครับ ได้มาต้องรีบเก็บ จะได้มีเกณฑ์โยกย้ายนะครับ ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไรต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิด รุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไป ใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆ ได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิด เป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวล เพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา และท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่1ก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่